ครับเราไปที่โรงเรียนเนาะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในวิชาคณิตศาสตร์เนาะเรื่องเกี่ยวกับ การวัดความยาวนะลูก ต่อกันเนาะในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบ เราจะได้ เรียนกัน หน้านะครับ นักเรียนเปิดไปเปิดหนังสือไปที่หน้าหนึ่งร้อยสิบนะครับ เขาบอกว่า ให้นักเรียนเติม เครื่องหมาย เติมคำว่า มากกว่า น้อยกว่าเท่ากับนะครับ สามอย่างเท่านั้นนะ บอกว่าเติมสามอย่างนี้เท่านั้นนะครับ แต่เราต้องมาพิจารณาโจทย์กันก่อนว่าสิ่งไหนที่มันเป็น โจทย์ที่มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ ข้อที่หนึ่ง โจทย์เขาบอกว่า นิดนี่ เดินทางเป็นระยะทางหนึ่งร้อย ยี่สิบเมตร ระยะทางหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรอันนี้นิด ครับ เดินทางไปหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร ฟ้าเดินไปวัด เป็นระยะทางแปดสิบเมตรห้าสิบเซนติเมตร อันนี้คือฟ้านะครับ ฟ้า เดินทางไป แปดสิบเมตร กับอีกห้าสิบเซน ห้าสิบเซน ก็เดี๋ยวคุณครูจะเท้าความก่อนเนาะว่า ในสัปดาห์ที่แล้วคุณครูบอกไว้ว่าสิบมิลลิเมตรไม้บรรทัดนะครับ ไม้บรรทัดขีดเนาะ หนึ่งขีดมีค่ากับหนึ่งมิลลิเมตรใช่ไหมครับ เนาะ
นี่ นี่ตรงนี้สต็อกวิดีโอ
เอาทำไมไม่มีเมือง
อาจจะมีถูกบ้างอย่างว่าข้อ
ไหนทำยังไง
นั้นแล้วหนึ่งขีดมีค่ากับหนึ่ง
ข้อนี้
นี่
มิลลิเมตร ใน
นี่ทำอันนี้มันเลย
รวมทั้ง วิตามินเกลือแร่ที่เราจะพูดในวันนี้
ในในหนึ่งเซนติเมตรนี้
ได้แล้ว
ก็คือสิบนะครับ สิบ
เรียน
มิลลิเมตร
ก็ได้ยิน
เซนติเมตร ครับ เท่ากับหนึ่งเซนติเมตรนะครับ
หน้าไหน
เนาะ เมื่อ หนึ่งร้อยเซนติเมตรจะมีค่าเท่ากับหนึ่งเมตรถูกไหมครับ หนึ่งร้อยเซน อันนี้คือหน่วยวัดความยาวนะลูกหน่วยวัดความยาว จะมีค่ากับหนึ่งเมตร หนึ่งร้อยเซนติเมตรมีค่ากับหนึ่งเมตร ดังนั้น หนึ่งพันเมตร จะมีค่ากับหนึ่งกิโลเมตรนะครับ <coughs> เรามาดูกันก่อนว่าข้อที่หนึ่ง นิดเดินไปวัดเป็นระยะทางหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร ไม่มีเซนติเมตรนะครับ ฟ้าเดินไปวัดเป็นระยะทางแปดสิบเมตรกับอีกห้าสิบเซนติเมตร นิดเดินไปวัดเป็นระยะทางมากกว่าน้อยกว่าฟ้าครับ ดังนั้นแล้ว นิดก็เดินทางได้มากกว่านะครับเดินทางได้ไกลกว่า เดินทางได้ไกลกว่าฟ้าเราจึงตอบว่ามากกว่า เนาะข้อที่หนึ่งตอบคำว่ามากกว่าครับอ่าเขียนลงไปครับในสมุดตนเอง ในหนังสือตนเองครับ เขียนลงไป ต่อมาข้อที่สองเขาบอกว่า คุณลกสักครู่นะครับ นักเรียนทำทำรอนครูก่อนสักครู่นะแป๊บหนึ่งนะครับ
อ้าวทำไมไม่มี เอ๊ะจัง
ปิดไมค์ด้วย
ทางนี้
ใครกัน
ไม่รู้ทางนี้เหรอ
วิ่งไหลแม่
เยอะ
คุณไปได้
โทษทีนะลูกเมื่อกี้นี้ ก็ถามว่าใบบัว วัดระยะทางจากบ้าน ไปบ้านขุนได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเมตร ใบบัวไปบ้านขุนนะครับ ใบบัวไปบ้านขุนได้ระยะทางหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเมตรเนาะ ใบเตย
ทำได้ใช่ไหม
วัดระยะทางจากบ้านไปบ้านแก้วตา ได้หนึ่งร้อยสิบเก้าเมตรหกสิบห้าเซนติเมตร เขาถามว่าระหว่าง ใบบัวกับใบเดินทาง ใบบัวไปบ้านใบเตยไปบ้านแก้ว
หน้าจอคุณครูใช่ไหม
ใบบัว จากบ้านใบบัวไปบ้านขุนนะครับ ก็คือมากกว่าแน่นอน
เปิดหนังสือเลยลูก
นักเรียนดูตรงนี้
ไหนอ่ะทำไมได้เลย
ดูคำว่า ใบบัวไปบ้านขุนนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเมตรเนาะ
ครับ
ไปบ้านแก้วตาแค่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสิบเก้าเมตรกับอีกหกสิบห้าเซน ดังนั้น คำว่าใบบัวจึงเดินทางมากกว่าเนาะ ไม่งงนะลูกไม่งงเรื่องเมตรนะ
มันไม่ขึ้นเลยอ่ะมันขึ้นแบบเนี้ยไม่มีหน้าหนูเลยแต่หน้าครูก็หน้าเพื่อนคนอื่นอะ
ตอนนี้หน่วยของเรามันเป็นหน่วยของเมตรแล้วนะลูก เนาะ ตอนนี้ของเรามันเป็นหน่วยหน่วยของเมตรแล้ว
ก็มันมีหน้าครู
อ่าต่อไป ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สาม ข้อที่สามนะลูก วันนี้อาจจะอาจจะวุ่นวุ่นวุ่นหน่อยนะลูกเนาะ อ่าข้อที่สามหนังสือเล่มสีแดง หนังสือเล่มสีแดงนะลูกนักเรียนก็จะจินตนาการไปด้วย อันนี้สีแดงเนาะห่างจากโต๊ะครูเนี่ย หนึ่งร้อย เก้าสิบเซนนะลูกหนึ่งร้อยเก้าสิบเซน นักเรียนดูสิครับว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเซน เนาะหนังสือเล่มสีแดงอยู่ห่างจากโต๊ะครูหนึ่งร้อยเก้าสิบเซน หนังสือเล่มสีฟ้าอยู่ห่างจาก เก้าสิบเซน ดังนั้นแล้วคำว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนถ้าแปลงเป็นเมตรก็จะมีค่ากับหนึ่งเมตร นะครับ หนึ่งเมตรกับเก้าสิบเซนเพราะว่า หนึ่งร้อยเซนติเมตรมีค่าเท่ากับหนึ่งเมตรใช่ไหมครับ ดังนั้นเล่มสีฟ้าห่างจากโต๊ะครูก็หนึ่งเมตรเก้าสิบเซนเนาะก็อันเดียวกันนะลูกถ้าแปลงเป็นเซนติเมตรก็ได้เหมือนกันเนาะ
ครับ
ก็ได้เหมือนกัน
ครับ
เห็นไหมครับ จำดีๆนะหนึ่งร้อยเซนเนี่ย หนึ่งร้อยเซน
ครับ
ค่าเท่ากับ มีค่ากับหนึ่งเมตรนะครับ มีค่ากับหนึ่งเมตรเนาะ ต่อมาเราไปดูข้อที่สี่นะครับโจทย์ข้อนี้ยาวๆหน่อยเนาะ โต๊ะ เรียนของต้นกล้า อยู่ห่างจากโต๊ะครูสองร้อยสี่สิบเซน โต๊ะเรียนของต้นกล้านะดูดีๆนะ โต๊ะเรียนของต้นกล้า อยู่ห่างจากโต๊ะครู สองร้อยสี่สิบเซนหรือแปลงเป็นได้ว่า สองอะไรครับ สองเมตรกับ
ของแก้ว
สี่สิบ
กับสี่สิบเซนครับ
เก่งมากครับ โต๊ะเรียนของขุน อยู่ห่างจากโต๊ะครู หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร หรือแปลงเป็นเซนติเมตรก็จะได้เท่ากับ
หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรครับ
หนึ่งร้อย โอเคเราเริ่มเข้าใจแล้วเนาะว่าการที่ได้มาหนึ่งเมตรนั่นคือ มีหนึ่งร้อยเซนติเมตรถึงจะได้เป็นหนึ่งเมตรนะครับเมื่อหนึ่งพันเมตรก็จะกลายเป็นหนึ่งกิโลเมตรเนาะ
ครับ
ต่อมาครับเขาถามสามคนนะ
ครับ
อ่าโต๊ะเรียนของแก้วตาอยู่ห่างจากโต๊ะครูหนึ่งเมตรสิบห้าเซนติเมตร ก็จะแปลงเป็นเซนติเมตรได้อะไรครับ
หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตรครับ
อ่าเก่งมากครับหนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตร อย่างนี้เนาะ เราก็จะรู้แล้วคราวนี้เขาถามอะไรเราก็จะตอบได้หมดแล้วเพราะว่าเราสามารถแปลงหน่วยค่าได้แล้ว เขาถามว่าโต๊ะเรียนของต้นกล้าต้นกล้าอยู่ไหนต้นกล้าอยู่นี่นะ ต้นกล้าอยู่นี่ อยู่ห่างจากโต๊ะครู เนาะมากกว่าของคุณไหม โต๊ะของต้นกล้าอยู่ อยู่อยู่ห่างจากโต๊ะครูนี่มากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับของคุณ
มากกว่าครับ
ของคุณมันเท่าไหร่ครับ
มากกว่า
ของคุณมันแค่ร้อยห้าสิบเซนหรือหนึ่ง
ห้า
สิบเซนเนาะแต่โต๊ะต้นกล้ามันอยู่ห่างห่าง อ่ามากกว่าโต๊ะคุณครูเนาะแสดงว่าโต๊ะของต้นกล้าห่างมากกว่า โต๊ะของขุนนะครับ ต่อมาโต๊ะของของแก้วนะครับ ก็คือตัวนี้ ของแก้วตา อยู่ห่างจากโต๊ะครูน้อยกว่าหรือมากกว่าของขุน ดูครับ
น้อยกว่าครับ
น้อยกว่าใช่ไหม
กว่าครับ
ของแก้วตามีแค่หนึ่งร้อยสิบห้าเซนหรือหนึ่งเมตรสิบห้าเซนเนาะ ก็จะอยู่ห่าง น้อยกว่าโต๊ะของขุนนะครับ โต๊ะของ
ครับ
ต้นกล้าเอาเหมือนเดิมนะครับโต๊ะของต้นกล้าอยู่ห่างจากโต๊ะครูมากกว่าหรือน้อยกว่าแก้วตา
กว่าครับ
ครับเทียบกันสองคนนี้เทียบกัน
อืม
แสดงว่าต้นกล้าอยู่มากกว่านะครับ เนาะเดี๋ยวมีโจทย์เพิ่มนะครับเราจะมีโจทย์เพิ่มให้
ครับ
อ่าต่อ
ร้อยห้าสิบเขียนดิ
นักเรียนไป
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
เซนติเมตร
หนึ่งร้อยสิบห้าเซน
เราก็จะเปรียบเทียบได้แล้วถ้าเราถ้าเราฝึกนะครับถ้าเราฝึกแปลงหน่วยมัน ฝึกบ่อยๆนะลูก
อืมพัชระ
ที่ครูสอนไปก็จะมีเรื่องเวลาใช่ไหม เรื่องเวลาเรื่องหน่วยน้ำหนัก
เปิดมันอยู่นะ
ใช่ไหมครับ เนาะแล้วก็มีเรื่องหน่วย
ครับ
ความความยาว เรื่องหน่วยความยาว
อืม
เรื่องหน่วยความยาวเข้ามาด้วย นะ อ่าต่อไปไปดูข้อที่ห้าครับ
เขียนเครื่องหมายถูก เออเขียนดาบถูก
ทันไหมลูกทัน
ไม่ต้องไปเขียน
ทันเนาะอ่าต่อไปไปดู หน้าที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ข้อที่หนึ่ง
เขียนอะไร
อ่า เดี๋ยวอันนี้ครูจะลองให้นักเรียนฝึกทำดู สามนาที
สามนาที
ทำดูนาทีนะครับ
เอ้ยมันทำไมไม่เห็นหนูอ่ะเพราะไม่เห็นมีชื่อหนูเข้าใช้
ไม่ไม่ใช่หนูเข้าใจแต่ทำไมมีลูกโน้ด้วย
อืมไม่เลือกอ่ะ เนี่ยคุณพัชระ
เราไปดูข้อที่หนึ่งต่อนะครับหน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ผลการแข่งขัน ขว้างจักรหญิงนะครับของกีฬาสีโรงเรียนแห่งหนึ่งเนาะ สีแดงอ่ะดูนะครับนักกีฬาสีแดงนะ
ครับ
ขว้างได้เจ็ดเมตรห้าสิบเก้าเซนติเมตรนักเรียนก็แปลงก่อน แปลงมาไว้เป็นเท่าไหร่แปลงมาไว้เป็นเซนติเมตรก่อนก็จะได้เท่ากับ เจ็ดร้อย
เจ็ด
ห้าสิบเก้า เซน
เซนติเมตร
แปลงไว้ก่อนแปลงหน่วยไว้ก่อนเขาถามแล้วเราก็จะรู้ไงว่า ตัวไหนเป็นหน่วยเท่าไหร่เนาะ นักกีฬาสีเหลือง ขว้างได้ แปดร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรก็แปลงเป็นอะไร
แปด
แปลงเป็นเมตรจะมีค่ากับ
แปดเมตรเก้าสิบห้าเซนติเมตรครับ
อ่าเก่งมากครับแปดเมตร เก้าสิบห้า เซนติเมตรนะ ต่อมา นักกีฬาสีเขียวขว้างได้เจ็ดร้อยแปดสิบเซนติเมตร ก็จะแปลงเป็นเมตรก็จะได้เท่ากับ
เจ็ดเมตรแปดสิบเซนติเมตรครับ
โอเค คนอื่นตอบบ้างนะลูกนะตอบช่วยกันตอบนะ อ่าตอนนี้เรามีอยู่สีสีเนาะสีชมพู ขว้างได้แปดเมตรเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรก็จะแปลงเป็นเซนติเมตรได้เท่ากับ
แปดร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร
ร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับ แปดร้อย เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร นะครับ อ่าเราไปดูครับผลการแข่งขัน ผลการแข่งขันนะ สีอะไรครับได้เหรียญทองนักเรียนก็เทียบเลยครับ เทียบเลย ดูที่ว่าใครได้เหรียญทองคนไหนขว้างได้ไกลสีไหนขว้างได้ไกล
ครับ
สีตอบสีเหลืองใช่ไหมครับเพราะว่า สีเหลืองนี้แปดเมตรเลยนะครับแปดเมตรเลยเก้าสิบห้าเซนติเมตรหรือหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตร สีอะไรได้ ได้เหรียญเงิน
สีชมพูครับ
เงิน
ตอบครูด้วย
สีอะไรได้เหรียญเงินครับก็ลองลงมาจากสีเหลืองแล้วก็มาเทียบ
สีชมพูครับ
ว่า
สีชมพู
เรียงจากมากไปหาน้อยู
สีชมพ
นะครับก็เป็นแปดเมตรเหมือนกันแต่ น้อยกว่าเนาะน้อยกว่าแค่ยี่สิบเซนใช่ไหมครับเพราะว่าเขาได้เก้าสิบห้าเซนแต่นี้ได้เจ็ดสิบห้าเซนก็ห่างกันแค่ ยี่สิบเซนก็แสดงว่าสีชมพูนะครับได้เหรียญเงิน ต่อมาครับทองแดงทองแดงเป็นของใครอันดับสาม
สีเขียว
แล้วก็เทียบ
สีเขียว
แล้วก็เทียบ
สีเขียว
ตัวนี้ เทียบสองตัวนี้อันไหนมากกว่าก็คนนั้นได้เหรียญทองแดง
สีเขียวครับ
เนาะสีเขียวตัวนี้ ห่างจำนวนเซนนะครับจำนวนเซนเนาะ ต่อไปไปดูข้อที่ ข้อที่สองเขาบอกว่า ผลการแข่งขันการพุ่ง เครื่องบินกระดาษ เนาะเคยเล่นไหมเคยพับกระดาษมาเล่นไหมเล่น
เคยครับ
ครับ
เราจะไปเร็วๆนะครับในข้อนี้ใบบัวต้นกล้าแก้วตา ออมสินห้าคนนะครับ อันนี้ครูไม่ไม่แปลงแล้วนะเราลองฝึกดูบ้าง เครื่องบินของใครเครื่องบินของใครนี่พุ่งได้ไกลสุดครับ ดูครับ
เครื่องบิน
หนึ่งครับ
ของแก้วตาค่ะ
ได้เท่าไหร่ครับได้ได้กี่เมตรอ่ะ ของใครได้ไกลสุดออมสินใช่ไหม ออมสินได้ไกลสุดเนาะแต่ได้กี่เมตรอ่ะเขียนไปด้วย ออมสินพุ่งไปได้ เมตรสิบห้าเซนติเมตร เข้าไปด้วยได้รู้ว่าอันนี้ ไกลสุด ต่อมาใครพุ่งได้ใกล้สุดครับ
เขียน
ใครพุ่งได้ใกล้สุด อันนี้ตัดออกไปแล้วนะนี่คือ
ใบบัว
ไหนครับคือใกล้สุด
ใบบัวค่ะ
หนึ่ง
ก็คือตัวนี้
ห้าซอมัว
ตัวนี้ใช่ไหมครับห้าเมตรเนาะห้าเมตร
โมมาก็หก จุดนี้
ห้าเมตร
แล้วก็สิบ
เก้าสิบห้า ก็คือใบบัวนะครับ
สู้จริง
บัวเนาะใกล้สุด มาเครื่องบินของใครนะครับที่พุ่งได้ไกลกว่าเครื่องบินของแก้วตา ถ้าเครื่องบินพุ่งได้มากกว่าหกเมตรห้าสิบ
ใบบัว
จะได้รับรางวัล
ออมสิน
เพราะอันนี้มันคนละข้อ เดี๋ยวเอานี้ก่อนเครื่องบินของใครที่พุ่งได้ไกลกว่าของแก้วตา แก้วตานี้คือเก้าร้อยแปดสิบเซนติเมตรหรือ
ออมสิน สิน
เก้าเมตร กับแปดสิบ ซม ดังนั้นแล้วก็คือออมสินนะครับออมสินได้สิบเมตรสิบห้าเซนติเมตรนะครับออมสินนี่คือได้สิบเมตรสิบห้าเซนติเมตรนะลูก ต่อมาเขาถามว่า ถ้าเครื่องบินได้มากกว่าหกเมตรห้าสิบเซนติเมตรจะได้รับรางวัลมีใครบ้างที่
ออมสินแก้วตาต้นกล้า
มีใครบ้างที่พุ่งได้เกินกว่าหกเมตรห้าสิบเซนติเมตร เราไปดูเลย
ออมสินแก้วตาต้นกล้า
ต้นสูงต้นตาต้น
มีออมสินใช่ไหม
ค่ะ
สองมีแก้วตา
สามต้นกล้า
หนึ่งออมสิน สองแก้วตา สาม
พูดในลำคอครูไม่ได้ยิน
กล้า คุณไม่ได้นะครับคุณแค่ คุณแค่หกเมตรนะลูกแปดเซนเองเนาะ แต่อันนี้เขาบอกว่า
หกเมตรแปดเซน
ห้าสิบเซนนะ ไอ้บัวยิ่งไม่ได้เลยลูกไอ้บัวได้แค่ห้าเมตร คุณก็ไม่ถึงนะลูก คุณหกเมตรเท่ากันอยู่แต่ว่าหน่วยเซนติเมตรเห็นไหมครับตัวนี้ได้แค่แปดตัวนี้ได้ห้าสิบเนาะแสดงว่าจะมีอยู่สามคนที่พุ่งได้ไกลกว่าหกเมตรห้าสิบเซน โอเคไหมครับ
เก้า
งงไหมลูก
เขียน
งงไหมเอ่ย
งงครับ
ไม่ไม่งงเนาะเขาบอกว่าเครื่องบินทำไมล่ะที่พุ่งได้ที่พุ่งได้ ไกลกว่า
จุด
เมตร พุ่งบินไปพุ่งได้ไกลกว่าหกเมตรห้าสิบ ก็จะมีหนึ่งละออมออมสินได้สิบเมตรผ่านแน่นอน ออมสินนี่ได้สิบเมตรถูกไหมครับออมสินได้สิบเมตร หน่วยเราไว้ที่หลังก็ได้ ถ้าเป็นคุณล่ะคุณหกเมตรแปดเซนติเมตรมันไม่ถึงไงลูก มันแค่แปดเซนติเมตรเองมันไม่ถึงห้าสิบไง นี่มันไม่เกินห้าสิบนะ เนาะ ไม่เกินห้าสิบมันก็เลยไม่ได้นะครับต่อมาแก้วตานี่ได้เก้าเมตรแปดสิบเซนโอเค แก้วตาได้เก้าเมตรแปดสิบเซน อย่างนี้ได้นะครับ ต้นกล้า ก็ได้ครับต้นกล้าหกเมตรเก้าสิบห้าเกินแน่นอนครับเกินห้าสิบเซน เนาะ
ไม่ทง
เมตร เก้าสิบห้าเซน แต่ใบบัวยิ่งไม่ได้เลยครับใบบัวได้แค่ห้าเมตรเอง
ไปเลย
นะครับ
กูได้
อ่ะ
น้อง
ไปเราไปดูหน้าหนึ่งร้อยสิบสองครับ
นี่
เปิดหนังสือไปหน้าหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ
กูถาม
จะไปเรื่อยๆนะครับ เขาบอกว่าให้นักเรียนนะครับขึ้นแล้วนะเอาดีๆนะไม่ไม่งงนะมันจะยากขึ้นไปเรื่อยก็คือการ
ครับ
การบวก และการลบเกี่ยวกับ การบวกการลบเกี่ยวกับความยาวนะ อ่านักเรียนดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเชือกสีแดงยาวสองเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตร ยาวสองเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตรสีแดงนะ หรือแปลงหน่วยออกมาก็ได้สองร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร ต่อมาเชือกสีฟ้ายาวสามเมตรสิบสองเซนติเมตร สามเมตร สิบสองเซนติเมตรนะครับ ดูตัวอย่างวิธีทำนะครับดูดีๆนะ สีแดงสองเมตรยี่สิบห้า เชือกสีฟ้ายาวสามเมตรสิบสองเซนติเมตร แล้วก็ หน่วยนะครับฟังดีๆอ่ะนักเรียนนักเรียนมองตรงนี้ก่อน มองนี้ก่อนนะ อ่ะครูเทียบตรงนี้
โอ้ย
สมมติว่า สมมตินะว่า ถ้าหน่วยมันเกินหน่วยเซนติเมตรมันเกิน มันเกินหนึ่งร้อยดูดีๆนะครับ มันเกินหนึ่งร้อย หน่วยมาเซนติเมตรนี่มันเกินหนึ่งร้อย นักเรียนต้องต้องแปลงให้มันเป็นหนึ่งเมตรไปเลยโอเคไหมก็คือบวกเพิ่ม
เข้าใจไหม
เนาะ
ถ้าหน่วยเซนติเมตร
ดูตัวอย่างในข้อนี้มันไม่เกินหนึ่งเมตรนะลูก
รวมกันไม่เกินหนึ่งร้อย ให้ปรับขึ้นเป็นเมตรเข้าใจไหม
ในข้อนี้เกินหนึ่งเมตร อ่ะนักเรียนดูครับ
มากกว่าหนึ่งร้อย
หน่วยเซนติเมตรเราบวกกันก่อนนะ
ให้ปรับเป็น ให้ปรับเป็นเมตร
บวกอ่ะสมมติว่าตอนนี้ครูให้เป็นหลักไปแล้วกัน
ว่าหนึ่งร้อย ว่ารวมกันได้หนึ่ง
ทำไม
หนึ่งร้อยสิบ
แปลงอย่างนี้
เซนติเมตร
อ่านักเรียนดูครับ
อ่าร้อยสิบ
อ๋อก็จะแค่ใส่แค่
พี่สีดำ พี่สีดำ
สิบเซนติเมตร
นะลูกเดี๋ยวนะ
แล้วก็หนึ่งหนึ่งเมตรเอามาบวกใส่หลักนี้
เดี๋ยวดูคุณนะครับห้าบวกสองเห็นไหมครับ ห้าบวกสองได้เจ็ดอันนี้เริ่มจะเริ่มจะยุ่งแล้วนะครับ ห้าบวกสองได้เจ็ด เนาะเซนติเมตรก่อน ต่อมาในหลักสิบของเซนติเมตรก็คือสองบวกหนึ่งเป็นสาม ดังนั้นแล้ว เซนติเมตรของตัวเชือกสีแดงกับเชือกสีฟ้ามันบวกกันแล้วมันยังไม่เกินหนึ่งร้อยนะครับ มันบวกกันแล้วยังไม่เกินหนึ่งร้อยเซนติเมตรนักเรียนก็ใส่ค่าคงไว้เลยก็คือสามสิบเจ็ดเซนติเมตร เนาะต่อมาเราก็มาบวกหน่วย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 เมตรครับ สองเชือกสีแดงสองเมตรเชือกสีฟ้าสามเมตรบวกกันแล้วก็มีค่ากับห้าเมตรดังนั้นแล้วถ้าเอาเชือกตัวนี้ ไปบวกกันต่อเพิ่มกันเอามาต่อเพิ่มกัน ก็จะมีค่ากับห้าเมตรสามสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับนี่คือตัวอย่างนะ อ่ะเราไปดูข้อที่สอง ข้อที่สองนะครับ ริบบิ้นสีแดงยาวยี่สิบสามเมตรเจ็ดสิบแปดเซนติเมตร ริบบิ้นสีแดงยาวยี่สิบสามเมตรเจ็ดสิบแปดเซนติเมตร ริบบิ้นสีฟ้า ยาวสามร้อยห้าสิบเก้าเซนติเมตรนักเรียน ดูดีๆก่อนนะโอเคตรงนี้ตรงนี้เรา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 จะใส่ค่านี้ไว้ถูกไหมครับ ใส่ค่านี้ไว้เนาะสีแดงนี่ใส่ใส่ค่าเมตรกับเซนติเมตรไว้แต่ริบบิ้นสีฟ้าเขาไม่ได้บอกเป็นเมตรมา ริบบิ้นสีฟ้านี่เขาไม่ได้บอกเป็นเมตรมาแต่เราต้องทำไงก่อน เราต้องทำให้มันเป็นหน่วยแบบสีแดงใช่ไหมครับ เราต้องแปลงออกมานะครับ ก็จะได้เท่ากับ สามเมตร ห้าสิบเก้าเซนติเมตร เนาะ ถูกไหมครับแปลงให้เป็นหนึ่งแบบหน่วยสีแดงก็จะได้แบบนี้ ก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมสามเมตรห้าสิบเก้าเซนติเมตรมาจากไหน ก็มาจาก มาจากไหนครับ ก็มาจากตัวนี้ไง ก็มาจากตัวสามร้อยห้าสิบเก้าเซนติเมตรก็เป็นสามเมตรห้าสิบเก้าอ่ะเริ่มครับลบในหลักหน่วยเซนติเมตรก่อนแปดลบเก้าได้ไหม ไม่ได้ครับเรารู้อยู่แล้วว่าแปดมันมีค่าน้อยกว่าเก้าเนาะเราจึงไปขอยืมในหลักสิบเลขเจ็ดเนาะเจ็ดยืมมาหนึ่งเหลือ
ตั้งเหมือนข้าวเลย เขียนสิยี่สิบสาม
เหลือหกนะครับมาเป็นสิบ
ยี่สิบสาม
สิบแปด
สอง
สิบแปดลบเก้าเหลืออะไรครับ
สิบแปด
สิบแปดลบเก้าเหลืออะไรครับ
แปดลบเก้าเหลือ
สิบแปดลบเก้าแล้วก็ไม่ได้เป็น
เก้าค่ะ
อ่า
เก้า
เอาเก้าในใจนับถึงสิบแปด
ก็ตอบครูด้วยสิลูก
เก้า
มีค่าเก้านะครับเก่งมากครับต่อไปครับหกลบห้าก็เหลือหนึ่ง
เออ
หกลบห้าเหลือหนึ่ง
หกลบห้าเหลือหนึ่ง
อ่าต่อมาครับเรามาลบในหลักเมตรสามลบสามได้ศูนย์
แปด สิบ
ศูนย์ครับ
สองมีตัวลบไหมครับ
ไม่มีครับ
ชักลงมา
ไม่มีครับ
ดังนั้นแล้วในข้อนี้จึงตอบยี่สิบ เมตรสิบเก้าเซนติเมตรนะครับอ่านกันประมาณนี้ ต่อมานะครับวันนี้กูจะให้เป็นการบ้านบ้างดูดีๆนะนักเรียนดูในข้อ
มาแล้ว
ในข้อนี้กันแล้วกัน
เออ
สิบเก้าเซนนี่สิบเก้าเซน
ในข้อนี้ เห็นว่า
เออยี่สิบเมตรสิบเก้าเซน
แปดเมตร ยี่สิบสามเซนติเมตรรวมกับยี่สิบเอ็ดเมตรเก้าสิบเจ็ดเซนติเมตร
ยางลบนะทำไมไม่เอาก้อนดีๆมาลบหน่อยโอ้ย
ค่าเท่าไหร่ เนาะ ค่าเท่าไหร่นะครับมีค่าเท่าไหร่ เนาะ เราจะได้แปลงหน่วยมาก่อนนะครับวิธีทำสี่สิบแปดเมตรยี่สิบสามเซนติเมตร แล้วก็ยี่สิบเอ็ดเมตรเก้าสิบเจ็ดเซนติเมตรนักเรียนเห็นไหมครับเราบวกกันใน ใน ในหน่วยเซนติเมตรก่อน ดูดีๆนะ สามบวกเจ็ดได้สิบถูกไหมครับศูนย์ทดหนึ่งเนาะศูนย์ทดหนึ่ง ต่อมาครับสองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งก็เป็นสิบสองถูกไหมครับก็ได้ร้อยยี่สิบเซนติเมตรแต่คราวนี้ แต่คราวนี้ นะครับ เขาเขาก็เลยต้องเอา เซนติเมตรนี่มันได้หนึ่งร้อย เซนละมันได้หนึ่งร้อยเซนละมันก็ข้ามไปเป็นหนึ่งเมตรถูกไหมครับ ข้ามไปเป็นหนึ่งเมตรเนาะ ก็กระโดดมาให้ตรงนี้ทดมาหนึ่ง ทดมาหนึ่งเนาะ ถูกไหมครับ ก็เหลือแค่แค่ยี่สิบเซนพอ ไม่ไม่งงนะลูกไม่งงนะ ก็หนึ่งร้อยหายไปไหนหนึ่งร้อยมันก็เป็นหนึ่งเมตรไง หนึ่งร้อยเซนติเมตรนี่มันหายไปไหนถูกไหมครับมันก็แปลงมาเป็นหนึ่งเมตรก็มาใส่ทดหนึ่งตรงเมตรไว้ถูกไหมครับ เนาะแล้วเราก็บวกกันก่อนแปด บวกหนึ่งก็เป็นเก้าไงแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า อ่าตัวทดเดี๋ยวครูเก็บไว้ก่อนก็ได้เราบวกตัวหน้าก่อน แปดแปดเอาอย่างนี้ก็ได้เอาแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าทดหนึ่งเป็นเท่าไหร่ ทดหนึ่งก็เป็นสิบใช่ไหมครับก็ใส่ศูนย์ทด ทดหนึ่งตรงนี้ถูกไหมครับ ดังนั้นแล้ว สี่บวกสองมันได้หกแต่มันมีทดหนึ่งไงลูก มีทดหนึ่งก็กลายเป็น
ไม่มีชื่อเลย
เจ็ด
ไปครูครูของ
อ่า ดังนั้นตอบจึงได้เจ็ดสิบ
โอ้ยปวด
ยี่สิบ
สี่
เซนติเมตร ไม่งงนะลูก ดังนั้นวันนี้โจทย์การบ้านคุณครูให้สองข้อคือข้อที่สอง
เก้า
ข้อที่สองกับข้อที่ สาม ได้ไหมการบ้านสองข้อทำได้ไหมครับ นักเรียนดูดีๆถ้ามันเกินบวกกันแล้วลบกันแล้วเนี่ย บวกกันแล้วมันเกิน มันเกินหนึ่งเอาไว้นะครับบวกกันแล้วมันเกินหนึ่งร้อยเซนติเมตรก็แปลงเป็นหนึ่งเมตรแต่ถ้ามันลบไม่ได้ก็ต้องยืมมาหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะลูกถ้ามันลบไม่ได้ เราก็ต้องยืมมาหนึ่งร้อยเซนติเมตรเนาะ
เตียง
อย่างนี้ไม่งงนะลูกอย่างนี้ไม่งงนะ
อะไร
นั้นการบ้านของคุณครูก็จะให้เป็นสองข้อนะครับ สองข้อ ข้อนี้นะครับ เนาะ ก็ วันนี้เรา
โอ้ไข่ละ
ยังไง
โอ้ไข่เสียงมาลูกไป
เนาะ นี้ก็ คุณครูก็คง
กินข้าวกับปลาหมึก
หยุด
เสร็จแล้วครับ
ไปเพียงเท่านี้นะครับ